การทำลายงานสร้างของเด็กกลับเป็นกุญแจสำคัญ สู่สมองอัจฉริยะ ความลับอยู่ในวิดีโอนี้ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการรื้อบล็อกเป็นเพียงการเล่นซน แท้จริงแล้วคือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ชิ้นแรกของลูก การรื้อทำลายสอนให้เข้าใจแรงโน้มถ่วงและผลลัพธ์ต่างๆ สมองกำลังสร้างวงจรใหม่ทุกครั้ง ทุกครั้งที่บล็อกล้มลง เด็กเรียนรู้เรื่องโครงสร้างและความสมดุล นักจิตวิทยาพัฒนาการ ชี้ว่าการเล่นอิสระจำเป็นต่อความคิดสร้างสรรค์ เด็กๆ ได้ฝึกทักษะการแก้ปัญหาจากการวางแผนการรื้อและสร้าง งานวิจัยพบว่ากิจกรรมเหล่านี้ช่วยพัฒนาสมองส่วนหน้ามาก สมองสร้างการเชื่อมต่อใหม่นับล้านในการค้นพบด้วยมือ การได้ลงมือทำสำคัญกว่าผลงานสำเร็จเสมอ พ่อแม่จึงไม่ควรรีบห้ามเมื่อเห็นลูกทุบทิ้งผลงาน ให้โอกาสลูกได้สำรวจโลกผ่านการรื้อสร้างและทำลายวนไป เด็กจะเติบโตเป็นนักคิดที่ไม่กลัวความล้มเหลว อยากได้เคล็ดลับเลี้ยงลูกให้เก่งและดี กดติดตามไว้รอดูนะคะ